สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ตันหยิบนำกระเป๋าใบหนึ่งค่ะ ที่ตัน proud to present มาก เพราะว่าส่วนตัวตันชอบกระเป๋าที่เป็นสไตล์วินเทจมากๆเลยค่ะ น้องคือ Chanel Classic ค่ะ ใบนี้จะเป็นหนังคราฟต์นะคะ ซึ่งด้วยความที่เขาแบบ น้องมีอายุแล้วอะเนาะ ก็หนังของเขานะคะ อาจจะมีย่นบ้างนิดนึงนะคะ เป็นปกติของวินเทจนะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ ตัวอะไหล่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีทอง แล้วก็ ตัวสายเขาอะนะคะ ก็จะเป็นสายที่แบบว่าเราจะถอดไม่ได้นะคะ ก็คือมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะ เป็นช่องกว้างๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นกันก่อนดีกว่าว่าเวลาเราดูเนี่ยดูยังไงเนาะ ตรง มุมตรงนี้นะคะ มันก็จะมี ปั๊มนะคะ เดี๋ยวตาลแปะให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างไม่มีอะไรนะคะ ตรงฐานเนี่ย มันก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะพอสมควรเลย เพราะน้องเขาสามารถยืดออกได้นิดนึงนะคะ เปิดมาเราก็จะเจออะไหล่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะปั๊ม Chanel Paris นะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็น เอ่อเป็นรอยเย็บนะคะ ที่เขาก็จะเย็บให้มันเป็นสัญลักษณ์ ซี ซี ไขว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ เราก็จะเจอตัวปั๊มนะคะ เป็นสีทองเข้ากับอะไหล่เลยนะคะ แบบนี้การแปะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ หัวซิปนะคะ หัวซิปเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องซิปที่เราสามารถใส่อะไรได้นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นช่องใหญ่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าโทรศัพท์ของคุณนะคะ จะสามารถใส่ได้ไหมนะคะ กับกระเป๋าใบนี้ เดี๋ยวตาลจะใส่ ไซส์ไว้ให้นะคะ ถัดไปเลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้นะคะว่า โฮโลนะคะ โฮโลอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ข้างในตรงนี้นี่ เดี๋ยวตาลจะแปะไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ โฮโลชัดๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งตาลมองว่าเป็นใบที่สวยมากๆ แล้วแม้กระทั่ง detail นะคะของตัว คู่มือของเขานะคะ มันแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่เริ่มต้นมาแบบนี้นะคะ นี่ดูสิมันน่ารักมากๆเลยอะ นี่นะคะ คือคู่มือของเขานะคะ ก็สำหรับการ์ดนะคะ เป็นแบบนี้ ตัวนี้มันติด มาแต่แรกนะคะ จากตอนที่ซื้อนะคะ ส่วน holo อย่าลืมว่าเวลาเราดูอย่างอันนี้นะคะ holo มันจะเป็นเลขตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะดูที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เจ็ดนั่นเอง holo เจ็ดนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบแนวสไตล์แบบวินเทจ แล้วก็คือตาลมองว่าตัว รุ่นเก่าๆอ่ะ ของ Chanel อ่ะมันค่อนข้างที่จะทนทานมากๆนะคะ แล้วก็อะไหล่เขาอะไรต่างๆนะคะ detail มันดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเหมือนรุ่นใหม่ๆด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจับจอง Chanel นะคะ มีสักใบไว้ติดบ้านเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ สำหรับเวลาสะพายใบนี้นะคะ ใบนี้มันด้วยความที่สายเขาไม่สามารถจะถอดได้เนาะ แล้วก็สายเขาไม่ได้ยาวถึงขนาดว่าจะ cross body ได้นะคะ เดี๋ยวจะ cross body ให้ดูคือมันมันสูงเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นใบนี้ตอนแนะนำให้เป็น shoulder bag นะคะ ก็คือสะพายแบบนี้ นะคะ ส่วนเวลาถ้าถ้าจะถืออ่ะมันก็มันก็สายก็ยาวเกินไปนะคะ ใบนี้มันเหมาะกับ shoulder bag มากกว่าเนาะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง White Brandname ด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆดีๆแบบนี้นะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายสินค้าแบรนด์เนมแท้นะคะ ก็อย่าลืมคิดถึงเรานะ ร้าน White Brandname ยินดีให้บริการค่ะ และร้านของเราเนี่ยอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะ ชั้น G ค่ะ ตรงข้ามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ